เข้าวัดทำบุญด้วยเหรอ พอ เอ้า ทำไมมาคนเดียวล่ะ แล้วแม่นางซินดี้เอาเขาไปไว้ไหน อ๋อ หรือว่าพานางมาบวชชี
แล้วคุณล่ะ เข้าวัดได้ด้วยเหรอ
ฉันไม่ใช่ผีนะยะ
ผมไม่ได้ว่า เพียงแต่คิดว่าปากแบบเนี้ย เขาไม่น่าจะให้เข้าวัด
ปากอย่างฉันแล้วมันทำไม พูดให้มันดีๆนะ ก็มาว่าฉันก่อนทำไมล่ะ
ผมไม่ได้ว่าสักคำมีแต่คุณนั่นแหละที่ว่าผม
ก็ ก็คุณทำมืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันแปลว่าฉันอะพูดมาก
คิดเองพูดเองพูดไปเรื่อย พูดวุ่นเวอร์ ไอ้คำที่ควรพูด ก็ไม่พูด เช่นคำว่าขอโทษอะ ทำไม เถียงไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะ ฮะ
ต้องใช่แน่ๆ
อะไรอีกล่ะ
คุณใช่ไหม ที่เป็นคนโทรหาฉันเมื่อวาน ทำครวญคราง แล้วก็ทำเสียงโหยหวนด้วย นั่นไง อะ อะ นั่นไง คุณมีพิรุธ
จะบ้าเหรอ ผมไม่ได้พูดอะไรสักคำ
ใช่ ใช่แน่ๆเลย คนนั่นแหละ
บัคกะบูอินเตอร์